ทำไมบางคนถึงเลือกอยู่ต่างประเทศตอนแก่ถ้าไม่นับเรื่องเงิน ครับก็เป็นหัวข้อแนวที่อ๊อฟสนใจอยู่แล้ว เมื่อก่อนเคยอ่าน คู่สร้างคู่สมแต่ว่าอันนั้นจะเป็นแบบ จะค่อนข้างหนักปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องมีปัญหาครอบครัวก็ได้อันนี้เป็นเรื่องจากทางบ้านครับก็เพื่อนคนนี้เขาจะตั้งใจโพสต์เอ่อเพื่อให้เอามาพูดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่พอเคย วันก่อนนี้เองก็พูดไปอีกหัวข้อหนึ่งไปแล้วเกี่ยวกับอ่า เปรียบเทียบนอร์เวย์กับไทยเอ่อที่เป็น ที่เป็นคอมเมนต์ที่มี เอ่อเพื่อนคนหนึ่งเล่ามาทาง Facebook ของ GonoGuide ครับอันนี้เป็นอีกอันนึงที่อยากมาเล่านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วเออรู้สึกมีเรื่องราวของตัวเองนะครับโพสต์ยาวๆนิดนึงก็เดี๋ยวถ้าโอเคเดี๋ยวก็อยากจะมาเล่าอีกก็คือเป็นความสนใจ ครับถ้าเกิดไม่มีก็อ่ะก็ เจอข่าวอะไรก็เอามาพูดครับก็คือแนวแบบใช้ชีวิตต่างประเทศหรือว่า อะไรสารพัดเนี่ยไม่รู้จะเรียกอะไร อ่างั้นอ่านคอมเมนต์ต้นฉบับก่อน เขาบอกว่าอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขสบายใจก็อยู่ได้ค่ะเราอยู่ได้ทั้งไทยและเบลเยียม อ่าไม่ใช่นอร์เวย์แล้วนะ <laughs> ของข่าวที่แล้วเอ่อแต่ตอนนี้ถ้าให้เลือก เอ่อตอนนี้คือแก่แล้ว ไม่ใช่มาอยู่ไทยเลือกขออยู่เบลเยียม อ่าอันนี้คือ ส่วนเขาเรียกนะกลับข้าง คือเราต้องรับข้อมูลสองด้าน <laughs> ก่อนหน้านี้จะมีแต่แบบว่าแก่แล้วอยากมาอยู่ไทย เอ่อตอนนี้คืออีกมุมนึงบ้างครับไม่งั้นเดี๋ยวคือตอนนี้ช่วงนี้อ๊อฟอยู่ไทยไม่ได้ไปไหนอีกสักพักหนึ่งก็จนได้ยินแต่แบบว่าอยู่ไทยดีเนี่ยตัวเองก็พูดเองด้วยอ่ะอยู่ไทยดีอยู่ไทยดีเอ่อจนกระทั่งแบบว่าเอองั้นชีวิตนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะอยู่แต่ไทยอย่างเดียวแล้วกันก็ไม่ใช่นะมันทุกที่มันมีข้อดีข้อเสียครับคนนี้เขาบอกว่าตอนนี้แก่แล้วไม่รู้อายุเท่าไหร่นะขอเลือกอยู่เบลเยียม รู้สึกสะดวก สบาย จะข้ามถนนรถก็จอดให้เราข้ามแบบปลอดภัย <laughs> ใช่อยู่ไทยเนี่ยนะเราจะต้องเป็นฝ่ายสยบให้รถเดินก็ต้องมองซ้ายมองขวาเอออย่าไปเฉี่ยวหน้าพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาเออก็มีสองแบบคือพี่เขาเฉี่ยวเราไปเลยไม่สนใจก็อีกแบบนึงคือจอดรถแล้วก็ลงมาตบเราอะไรอย่างงี้ครับอยู่ไทยต้องเกรงใจรถอ่าอยู่ยุโรปแล้วกันไม่รู้ที่อื่นเป็นหรือเปล่าอยู่ยุโรปรถเกรงใจเรา ในความคิดเรานะรถเนี่ยควรจะเกรงใจฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่ขับรถเนี่ย ควรอ่าคือหลักการมันอย่างนี้เพื่อให้โลกสงบสุขไม่ใช่เกี่ยวว่าใคร เออไอ้พวกไอ้พวกนั้นมันข้ามถนนไม่ระวังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวเลยหลักการให้โลกสงบสุขก็คือ คนที่หรือสิ่งที่ใหญ่กว่าก็จะต้องเกรงใจสิ่งที่เล็กกว่า ถ้างี้โลกจะสงบสุขไม่งั้นอ่ารถบรรทุกใหญ่กว่าเรารถบรรทุกถ้าไม่เกรงใจเราก็ชนเราไปเลยตาย ครับฉะนั้นใหญ่กว่าต้องเกรงใจรถบรรทุกต้องเกรงใจรถส่วนบุคคลรถส่วนบุคคลต้องเกรงใจจักรยานจักรยานต้องเกรงใจคนเดิน ฉะนั้นโดยรวมคือรถส่วนบุคคลต้องเกรงใจคนเดินเออ ครับอันนี้ <laughs> กลับมาต่อ อยู่เมืองไทยแดดร้อนจนหน้าจะมืด ก็ยังไม่ยอมให้ข้ามเออรอข้ามนานสองนาน คือต้องรอให้รถมันแบบว่าไม่มาเออเขาเรียกห่างกันไปมากๆถึงจะกล้าข้ามอะไรเงี้ยนะ เออบ้านในเมืองไทยต้องล้อมรั้วท่วมหัว บ้านที่เบลเยียมรั้วแค่หัวเข่า <laughs> อันนี้เขาเรียกว่ารั้วเหรอเออส่วนอาหารไทยที่เบลเยียมก็มีขาย ผักหลายชนิดถูกกว่าไทยเฮ้ยบังเอิญเขาอยู่ที่ที่ใกล้แหล่งอยู่แล้วหรือเปล่าใครบังเอิญไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งก็อาจจะไม่ได้ โอเคขนาดนี้ก็ได้ <laughs> สวัสดิการสังคมดีกว่าไทย ถึงแม้จะค่าใช้จ่ายสูง แต่รายได้สูงเออเคยพูดวิดีโอก่อนๆค่าใช้จ่ายสูงไม่เป็นไร แต่ถ้ารายได้สูงกว่าโอเคดีกว่าค่าใช้จ่ายต่ำแต่รายได้ต่ำกว่าค่าใช้จ่ายอันนี้ต่อให้ค่าใช้จ่ายต่ำยังไงรายได้ต่ำด้วยก็ไม่ไม่โอเค ครับถ้าสมมติว่ารายจ่ายเดือนละหมื่นห้ารายได้เดือนละหมื่นสองอ้าวติดลบหรือรายได้หมื่นห้าเท่ากันพอดีอ่าเงินไม่เหลือแต่ถ้ารายจ่ายห้าหมื่นแต่รายได้เจ็ดหมื่นอ้าวเหลือนี่เห็นไหมก็ไม่เกี่ยวกับว่ารายจ่ายเท่าไหร่เกี่ยวว่ารายได้มากกว่ารายจ่ายหรือเปล่า ครับแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวว่าราคาไงเกี่ยวกับ คือบางทีราคาถูกแต่ว่าประชาชนรายได้ต่ำอะไรอย่างเงี้ย ครับรัฐบาลเบลเยียมมั้งเอ่อรัฐบาลใจดี ระบบเกื้อหนุนดูแลพวกอพยพลี้ภัยอย่างดีฮะ เหรอเขาพูดข่าวมาประเทศอื่นเขามีแต่จะ กุมขมับกับคนลี้ภัย เบลเยียมดูแล มีเงินช่วยเหลือคนตกงาน ให้ความช่วยเหลือแม่ม่ายให้ดูแลลูกอย่างดี คือคือต้องบอกว่าอันนี้คือมุมนึงนะแล้วแต่ความคิดแต่ละคนเออเพราะว่าบางทีแบบบางประเทศน่ะ ให้อุดหนุนคนลี้ภัยมากเกินไปอุดหนุนคนตกงานมากเกินไปกลายเป็นมีปัญหาเรื่องการคลังซะเอง ครับก็แต่อันนี้เขาน่าจะมุมมองของเขาน่าจะโอเค อ่า ก็คือช่วยเหลือแม่ม่ายให้เลี้ยงดูลูกอย่างดีคนเบลเยียมก็ต้องทำงานเพื่อถูกเก็บภาษีไปเลี้ยงดูคนที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือ <laughs> นี่ไงเพิ่งพูดยังไม่ทันจบ ก็คือมุมของการช่วยเหลือคนตกงานกับคนลี้ภัยก็ใช่แต่ว่าเงินมาจากไหนอะ เงินก็มาจากคนที่ทำงานอยู่แล้วต้องจ่ายภาษีมาถูกไหม <laughs> แล้วรัฐบาลก็ไปช่วยเอ่อครับ อ้าวยังมีนึกว่าชมมาตลอดนะมีคำว่าเบื่ออยู่ด้วยเอ่อกับประโยคเมื่อกี้ ครับ ก็คือให้ความ คนที่ถูกเก็บภาษีแล้วรัฐบาลเอาไปเลี้ยงพวกนั้นก็หลายคนก็บ่นว่าเบื่อ ครับส่วนอ่าอันนี้หมายถึงความคิดเห็นคนโดยทั่วไปในเบลเยียม มั้งนะเออส่วนเราก็ทำงานนะหมายถึงถึงแม้จะอยู่เบลเยียมก็ทำงาน ถึงอายุหกสิบปีลาออก มากินเงินเกษียณร่วมกับสามีก็คือ double เลยทั้งสามีทั้งภรรยาเงินเกษียณคูณสอง เราไม่เอาเปรียบคนในประเทศเขา ตอนนี้ก็สบายๆบินไปบินมาเบลเยียมกับไทย แต่เริ่มเบื่อไทยแล้วร้อนวุ่นวาย ทำงานกันแบบเหมือนจะทั้งวันทั้งคืน คงหมายถึงคนหาเช้ากินค่ำมาแหละถ้าเหมือนบอกว่าหมายถึงหน่วยงานเหรอไม่มีทางหน่วยงานเขาก็เอ่อเริ่มงานอะไรเข้างานอะไรของเขาตามเวลาอยู่แล้ว ครับก็คือเบลเยียมหกโมงหรือหนึ่งทุ่มร้านค้าปิดหมดแล้วครับดูเหมือนคนไทยเหมือนจะขยันมาก ก็เพราะว่าต้องหาเงินไงใช่ไหมตอนดึกดึกดื่นดื่นก็ต้องมาเปิดร้านเอ่อถนนคนเดินหรือขายอาหารเนี่ยส่วนมากขายอาหาร ครับก็คืออาหาร ของกินเลยเยอะไงเพราะว่าคนก็ แบบหารายได้ก็ต้องมาขายอาหารอะไรอย่างเงี้ย อ่าส่วนเบลเยียมก็หกโมงหรือหนึ่งทุ่มร้านค้าปิดหมดวันอาทิตย์ร้านค้าก็ปิดบริษัทปิดหมด <laughs> อ่าต้องเตรียมตัวนะ เออเสาร์อาทิตย์ไม่ยอมเปิดไงวันธรรมดาต้องเตรียมซื้อตุนไว้ก่อน ทุกคนได้อยู่กับครอบครัวอืมร้านอาหารเปิดวันอาทิตย์ก็ไปทานอาหารนอกบ้านได้อาจจะหมายถึงบางคือตอนแรกก็สงสัยว่ายุโรปเขาห้ามเปิดหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์อ่ะ เอาว่าไม่ใช่หรอกก็คือมันเป็น แบบใครอยากจะเปิดก็เปิดแต่ส่วนใหญ่เขาไม่อยากเปิดอยู่แล้ว อาหารตามสั่งก็ส่งถึงบ้านอ๋อก็มีป่วยไข้เรียกหมอมาบ้านได้โอ้ ที่อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า เราเลือกเบลเยียมตอนแก่ แม้เมืองไทยจะเป็นบ้านเกิดก็รักนะแต่เบลเยียมเป็นบ้านหลังที่สองสุขกายสุขใจกว่าครับนี่คืออีกมุมหนึ่ง ก็ได้ยินแต่คนบอกว่าเอออยากมาอยู่ไทยอยากมาอยู่ไทยอันนี้อีกมุมหนึ่งอยากอยู่เบลเยียมตอนแก่จริงๆก็มีคอมเมนต์อื่นในในวิดีโอของอ๊อฟนั่นแหละเอออยากอยู่เดนมาร์กตอนแก่ อย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันไม่ได้แย่ไง เผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำ เอ่อคือหมายถึงว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่คน เอ่อแล้วแต่สภาพเศรษฐกิจของแต่ละคนด้วยเรื่องเงินนี่คืออันดับหนึ่ง ครับแล้วก็ทีนี้ โอเคอันนี้คือที่เขาโพสต์มานะครับแต่ทีนี้มุมมองของเรานะครับก็คือ เอ่อเราก็รู้สึกว่าเขารู้สึก ที่โพสต์แบบนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่เขารู้สึกปลอดภัยและสะดวกสบายกับการอยู่เบลเยียมใช่ไหมไม่ว่าแต่ที่เขาบอกว่าเออข้ามถนนรถก็หยุดให้ข้ามของเราต้องเกรงใจรถอันนั้นรถต้องเกรงใจเราบ้านไม่ต้องล้อมรั้วสูงมีบริการสุขภาพก็ไปถึงบ้านครับส่วนไทยข้ามถนนทีต้องเกรงใจพี่เขาขับรถทีนึงคือใหญ่คับฟ้า เอ่อบ้านต้องล้อมรั้วสูงเพื่อความปลอดภัย ครับก็คือสะท้อนถึงความต่างกันด้านวัฒนธรรมและก็สาธารณูปโภคที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตจริงๆยุโรปก็มุมมองดีอย่างนี้มาตลอดจนกระทั่งช่วงหลังๆที่อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าครองชีพบ้างก็เลยกลายเป็นมุมมองลบแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็บวกอย่างนี้ตลอดนะ ก็มันเป็นช่วงอะแหละเดี๋ยวอีกหน่อยเขาคลี่คลายลงก็เดี๋ยวก็กลับมามุมมองบวกเหมือนเดิม เอ่ ความสะดวกด้านอาหารและค่าครองชีพก็คือเบลเยียมมีค่าครองชีพสูงก็จริงแต่ว่า ก็อย่างที่อ๊อฟบอกอ่ะ ค่าครองชีพสูงแต่ว่าถ้ารายได้สูงกว่าค่าครองชีพก็โอเคไง ดีกว่าค่าครองชีพต่ำแต่รายได้ต่ำกว่าค่าครองชีพอีก <laughs> เออครับต่อให้อยู่ที่นั่นอาหารไทยก็ยังหาซื้อได้ง่ายบางอย่าง ราคาถูกกว่าไทยคงไม่ได้ส่วนใหญ่หรอกเพราะว่าน่าจะต้องนำเข้าแต่บางอย่างเฉยๆที่ถูกกว่าไทย ครับก็ เบลเยียมมี สวัสดิการดี มีเงินช่วยเหลือแต่วงเล็บว่าก็แลกมาด้วยการเก็บภาษีจากคนทำงานใช่ไหมก็เป็นเรื่องปกติก็อย่าง คือถ้าเรา มันอาจเราอาจจะต้องอยู่ในกฎระเบียบไม่เหมือนของไทยก็คือไม่มีกฎระเบียบก็เพราะว่าเขาไม่ดูเขาไม่สนใจอะไรเลยแต่เบลเยียมเขาสนใจประชาชนหมายถึงยุโรปโดยรวม ครับก็คืออยู่ในกฎระเบียบนิดนึงแต่ว่าก็จนถึงเกณฑ์อายุสักหกสิบหรือไม่เกินเจ็ดสิบครับก็จะได้เงินเกษียณก็จะสบายทีหลังอืมลำบากก่อนสบายทีหลัง ของเราก็ชิวๆไปเรื่อยๆ ไม่มีคนสนใจ โอเคทีนี้ตามหัวข้อ <laughs> เอ่อทำไมถึงเลือกเอ่อเอาหัวข้อว่าไงนะ ทำไมถึงเลือกอยู่ต่างประเทศตอนแก่ถ้าไม่นับเรื่องเงินอ่ะก็ เพื่อนคนนี้เขาก็บอกแล้วว่าอะไรต่างๆดีๆๆอย่างที่อ่านไปแล้วทีนี้ก็ ถาม เอ ไอ ว่าใครบ้างที่เหมาะจะอยู่ต่างประเทศถ้าไม่เกี่ยวเรื่องเงิน คืออยู่ต่างประเทศก็ไม่ใช่ว่าคิดอยากไปอยู่ก็ไปอยู่นะ มันแล้วแต่ความชอบเราด้วยใช่ไหมอ่าคือคือไม่ใช่จะอยู่กันง่ายๆอยู่แล้วด้วย เออบางคนก็มีโอกาสจะทำได้แต่ก็ไม่ทำ ครับ ฉะนั้นก็หมายความว่าคนที่เลือกจะอยู่ต่างประเทศตอนแก่ก็คือ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็คือเป็นคนที่เปิดใจและยืดหยุ่น ก็บางคนว่าอยู่ก็เพราะว่าหาเงินไงเราก็เลยบอกว่าถ้าไม่นับเรื่องเงินล่ะเพื่อนๆคิดยังไงถ้าตัวไม่นับเรื่องเงินตัวเองคิดว่าจะจะอยู่ไหม ถ้าไม่นับว่าค่าครองชีพหรืออะไรเงี้ยมีเงินจ่ายได้สบายอยู่แล้ว ครับถ้าไม่นับเรื่องนั้นคนที่อยู่ต่างประเทศก็คือหนึ่งคนที่เปิดใจและยืดหยุ่นพร้อมเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ไม่ยึดติดกับความเคยชินเดิมเคยชินเดิมอย่างหนึ่งก็คืออาหาร เคยชินเดิมอย่างหนึ่งก็คืออยากจะทำอะไรก็ทำเออวงเล็บเขาเพราะเขาไม่สนใจ ครับก็คือต้องไม่ยึดติดกับความเคยชินเดิม ปรับตัวได้แม้ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเช่นอาหารการกิน อ่าช่วงแรกๆอาจจะปรับตัวแต่พออยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะมีช่องทางอ่าอย่างเช่นที่เขาบอกเอ่ออาหาร วัตถุดิบอาหารไทยก็มีมีขายอะไรอย่างเงี้ยเออเริ่มรู้ช่องทางก็สบายขึ้น ข้อสองคนที่กล้าสื่อสาร ครับไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา ก็คือพูดมั่วๆไปนั่นแหละเดี๋ยวสักพักก็ชินก็เก่งเอง สามคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ รับมือกับความเหงาโดดเดี่ยวความคิดถึงบ้านได้อ่าเป็นไหม ถ้าเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเป็นไหมช่วงแรกๆ ครับคิดถึงบ้านเอ่อเรื่องโดดเดี่ยวคงไม่มั้งถ้าเกิดว่าแต่งงานไปอยู่ที่นั่นนะนะ ครับไม่คาดหวังว่าทุกอย่างจะง่ายเหมือนเมืองไทยอ่ายอมรับไงอย่างที่บอกว่าช่วงแรกๆอาจจะมีกฎระเบียบเยอะแยะนิดนึงแต่ว่าก็เพื่อความสบายตอนแก่ อันนี้คือของจริงไอ้ที่สบายตอนแก่แบบที่ของในประเทศเราพูดนี่ไม่จริงไม่จริงเพราะว่าไม่มีอะไรรองรับเลย ก็คือมีวินัยในตัวเองเพราะว่าไม่มีใครมาคอย เออเนี่ยแน่ๆของเราเนี่ยเออเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เรียกหาคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่มีใครมาคอยเตือนหรือช่วยเหมือนอยู่บ้านนะคือ คือบางคือคือหมายถึงว่าเอาเข้าจริงมันอาจจะมีแหละแต่ว่ามันแบบอย่าไปคาดหวังว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราเห็นวิดีโอคลิปอันนึงนะ <laughs> เออทำกระเป๋าตกลงไปในกระเป๋าสตางค์อ่ะตกลงไปในร่องของสะพานลอยอ่ะ เออ แทนที่ตัวเองจะช่วยเหลือตัวเองก่อนก็คือจะพยายามเก็บเองก่อนก็ไม่ก็ร้องแรกแหกกระเชิงเสร็จแล้วก็เห็น เห็นเทศกิจยืนอยู่ไกลๆก็แทนที่จะเดินไปหาเขาบอกว่าขอความช่วยเหลือเปล่ากวักมือเรียก คนช่วยต้องต้องโดนเรียกมา ไม่ใช่ว่าเออเดินไปแล้วก็นอบน้อมแล้วก็เพราะว่าไปรบกวนเขาไงเออแล้วขอเดินไปหาเขาขอให้เขามาช่วยกวักมือเรียกเขามาช่วยแล้วพอเขาช่วยหยิบขึ้นมาได้ปุ๊บโชคดียังหยิบได้ไม่ยากนะถ้าหยิบยากขนาดว่าเขาต้องปีนลงไปหรืออะไรเงี้ยเสี่ยงชีวิตเสี่ยงอันตรายเงี้ยจะยังไงไม่รู้แต่นี่คือบังเอิญเขาหยิบเขาหยิบมาได้ก็เลยเออขอบคุณครั้งหนึ่งเสร็จก็ไปเลย ก็คือมารยาทก็ไม่มี ครับก็คือเนี่ยแหละเราก็หวัง เนี่ยน่าจะเป็นส่วนใหญ่ ว่าเออเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวจะร้องขอความช่วยเหลือใครได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ ครับอยู่ต่างประเทศก็ไม่น่าจะไม่มีแบบนี้หรือถ้ามีเราก็ไม่ต้องคาดหวัง ครับคนที่เคารพกฎและระบบ เข้าใจและยอมรับกฎระเบียบประเทศนั้นเออเพื่อความสงบสุขเพื่อชีวิตที่ที่ดี ไม่พยายามเอาไทยไปครอบ อ่าหรือฝืนระบบที่เขามีอยู่ ครับของเราไม่มีไม่ค่อยจริงๆเรามีแต่เราพยายามไม่ไม่รู้ว่ามันมี <laughs> มีแต่ไม่จริงจังเออ ครับโอเคก็เอาเอาเท่านี้แล้วกันนะครับก็ ก็คือสรุปว่า มันคนละแบบกันคนละอย่างกันแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับก็คือคนไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ได้ก็คือสรุปว่าโดยรวมคือคนที่เปิดใจก็จะสามารถไปอยู่ต่างประเทศได้แล้วก็มีอะไรดีที่แตกต่างกันเออไม่ได้บอกที่ไหนดีกว่ามีข้อดีที่แตกต่างกันระหว่างอยู่ต่างประเทศกับอยู่ไทยครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับถ้าติดตาม GoNoGuide ดูที่ gonoguide ดอท คอม นะครับถ้ามีความคิดเห็นอยากเล่าเรื่องตัวเอง ก็ถ้าน่าสนใจก็มาพูดต่อนะครับก็โพสต์ที่คอมเมนต์ได้เลย ครับขอบคุณมากครับที่รับฟัง